ช่วงตะลุย อุ๊ย เมาว่ะ
ผมขอเป็น weekend ได้ไหม เดี๋ยวผมจะพาเริงไปเที่ยวเองอะกลับดึกก็ได้แต่คืนนี้ผมไปเที่ยวไม่ได้ เพราะว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยผมมีงานแต่เช้าอะ
เริงจะไปคืนนี้วันนี้ พี่เธอก็ห้ามเริงไม่ได้
มันต้องได้สิเริง เลิกทำตัวเป็นคนแก่ได้แล้ว
เป็นเด็กไหม
เออเลิกทำตัวเป็นเด็กได้แล้ว เริง
ห้ามเริงนะใช่ไหมห้ามนะใช่ไหมดูดิ
เริง เริง
เราจะใส่ชุดนี้ไปเที่ยวแล้วเราก็จะไม่ใส่ชุดชั้นในด้วย
เฮ้ย
ไปดูไปดู
เริง เริงเริงใจเย็นเริงโอเคเริงโอเคพี่ให้เริงไปเที่ยว แต่เริงต้องใส่ชุดชั้นในด้วย แค่นี้ก็จะยาวถึงพื้นอยู่แล้วแค่นี้ก็จะยาวถึงพื้นอยู่แล้ว
อย่างนั้นที่เขานั้นหายไปในคืนนั้นที่เธอต้องกลุ้มใจเธอรู้ไหมว่าเขาแอบมาหาใคร
เหนื่อยอ่ะ คือเป็นใจเริงบอกเลยว่าเหนื่อยมากไม่จะเป็นการต้องหายใจหอบทีหรือว่าการจะต้องกรีดร้อง
อืม จริง เกือบถึงเข้าจริงๆอ้าว
เดี๋ยว เป็นเรื่องของการแต่งเอฟเฟกต์
อ้าวออกเข้ารายการแล้ว
เออเข้ารายการแล้วอย่าเพิ่งมาวิพากษ์วิจารณ์อะไรอย่างนี้
โอ๊ยใครผู้ชม แซ่บมากเมื่อสักครู่
โอ้ ยนี่เป็นแค่อีกหนึ่งฉากที่เห็นถึงความโรคจิตของใจเริงดูดูดึงและฉันดึงเมื่อกี้นะฉันบอกเจ็บมือมากเจนนี่เองก็คงเจ็บมือไม่แพ้ฉันอย่างแน่นอนเนาะ
ใช่ อืม ก็ถือว่าเป็นซีนแผงฤทธิ์ครั้งแรก grand opening กับคุณเทิดไปเลย
ช็อกช็อก
ช็อกอันนั้นก็ช็อกไปเลยไง
เสร็จเสร็จปุ๊บมาช็อกอีกทีตอนไหนรู้ป่ะตอนพ่อเทิดตาย
อุ้ยตายน่าสงสาร
คือเธอกำลังแบบเศร้าระกำใจน้ำตาไหลพอหันมาเห็นอ้าวใจเริงก็น้ำตาคลอเหมือนกัน
น้ำตาไหล อ่าดีใจไง
happy แล้วเออโอเคถือว่ามาร่วมทุกข์ร่วมสุขทันใดนั้นเริงก็พูดว่าเพิ่งออกจากทุกข์
เออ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 
นี่ต้องกลับไปไว้ทุกข์อีกแล้วเหรอเนี่ย
อืม
แล้วชุดใหม่ที่เพิ่งซื้อมายังไม่ได้ฉลองเลย
เอา อีเลิงพ่อเขาตายไหมล่ะ
ไม่ได้ห่วงผงห่วงผัว ไม่ได้ห่วงผงห่วงผัวอะไรไม่ได้เสียใจเสียใจเพราะผัวอะไร
โอ้กูไม่ได้
hurt เพราะว่าเดี๋ยวไม่ได้แต่งตัวสีสีอย่างนี้เจ็บไปอีกไม่ใช่ว่าเล่นง่ายๆสบายๆนะต้องอินเข้าไปอะไรต่างๆนานาคราวนี้ตอนนี้เนี่ยความแซ่บของเรื่องนี้คืออะไรรู้ป่ะ
โธ่ ถูกต้องนะครับ ทำไมฮะ
ใจเริงกำลังจะหมดตัวแล้ว
จริง
ในเวลาเดียวกันนั้นพี่มาลากับเริงเป็นไงบ้าง
คุณ happy
นั่นไงชีวิตมันแบบชีวิตมันกำลังแบบว่าสวนกันไงคนนึงขึ้นอีกคนนึงลงอ่ะแล้วมันจะอะไรยังไงจะมาพัวพันผูกพันอะไรกันยังไงล่ะ
สวีวีวี คนหนึ่งลงเออ ถูกต้องรอติดตามนะครับทุกวันพุธพฤหัสทางช่องสามรับประกันความแซ่บจริงๆกับเพลิงบุญฮะ
ถูกต้อง